สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับแม่ๆวันนี้ก็บรรยากาศช่วยพักเที่ยงนะครับ ก็มาพักที่บ้านแม่เมษานะครับผม ที่บ้านโนนเมืองนะครับผมดูครับ น้องโพก็ดีใจมากนะครับผมการต้อนรับอบอุ่นมากนะครับผม ก็ทานข้าว ที่บ้านแม่เมษาเลยนะครับ วันนี้ ดูครับ ส่งเสียงร้องนะครับผมส่งเสียงร้อง เสียงร้องตลอดเวลานะครับ ดีใจนะครับผม นี่ อุดมสมบูรณ์มากครับทำอาหารทั้งการต้อนรับนะครับผม ดูครับร้อง ดูครับไปดู แม่เมษาได้อะไรกับข้าวมาต้อนรับเนาะครับ ไปดูกันนะครับแม่ ทีมงานครับคนเกิ้ลครับผม นี่แม่เมษานะครับ ต้อนรับ ทำกับข้าวนะครับผม ซอยเป็นน่าจะเป็นลาบงัวนะครับผมลาบวัว
อิ่มปลา
อิ่มครับผมอิ่มครับ ดูครับ ซอยจุนะครับผมลาบ วันนี้แม่เมษาเป็น <laughs> เจ้าภาพนะครับผม
นั่งเก็บมานั่ง
ทีมงานเราก็ทำกับข้าวนะครับผมแม่ๆครับผม
คนแรกที่จะพูดคือใครรู้ไหม
แม่ๆครับผม ทานข้าวก่อนที่เราจะทานข้าวนะครับแม่ ให้ ร่วงรับให้ประกำนะครับผมทานนะครับก่อนนะครับผมแล้วก็ให้ ทีมงานทานนะครับแม่ เออ นี่ครับผมก็ ทานข้าวนะครับแม่ นี่ครับ
พอแล้ว
นี่ครับกับข้าวเยอะแยะเลยนะครับผมแม่ๆครับผม มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม
พอไหมเนี่ยเป็นโมง
นี่
พ่อครับ
ทีมงานของเราก็ จะทานข้าวแล้วนะครับแม่ๆทานข้าวด้วยกันนะครับผม มีลาบนะครับ
บอกครับมันเลยบุ่มนะ
ลาบวัว
นั่นไง
แล้วก็จ้ำจุ
แต่นั่งไปมึง
แล้วก็ลาบสุกครับผมแม่ๆครับผมเข้ามาด้วยกันนะครับเด้อทานข้าวด้วยกันครับผม
เอาว่า
ทาน ข้าวเที่ยงนะครับผม ข้าวเช้าแล้ว ข้าวเช้าก็เหมือนข้าว เที่ยงนี่นะครับแม่ๆเพราะว่าทีมงานของเรากินทานข้าว2เวลานะครับผม2เวลา
เลย
นี่ครับ
พระเจ้าแรกกัน เจ้าหมอพระเจ้าเราก็มี
นี่ครับผม ทีมงานของเราก็ได้ ท่านแม่เมย์ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแม่ๆครับผม
เอาไกลเลยนะเกินเอาไกล
อาหารชอบ ของตาเลยนะครับเนี่ย ดูครับ คำใหญ่ๆนะครับเนาะ ลาบข้าวซอยจุ
หลับหลับหลับ
ดูครับ โอ้
โอ้โหเลย
แซ่บป่ะปะ
แซ่บ
จุเนาะจำจุเนาะ ดูครับ น้องโพมาพักอาศัยอยู่บ้านแม่เมย์นะครับผม ในช่วงเช้านะครับผมอาหารการกินก็ อิ่มมากอุดมสมบูรณ์ทั้งควรและ น้องช้างของเราเลยท่าน กับผม นี่ อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยแม่เมย์กับน้องโพนะครับแม่ๆครับผม นี่ครับ
ไม่ฉลาดแบบหนูนะ
ดูครับภาพงดงามนะครับผม แม่เมย์กับน้องโพหยอกล้อกันทั้งวันนะครับแม่ๆ
จุ๊บกัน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 จุ๊บ จุ๊บกัน
ดูครับให้น้องโพหอมแก้มนะครับผมก่อนจากไปนะครับแม่ๆ เพราะว่าเราก็จะเดินทางไปต่อในหมู่บ้านต่อไปนะครับผม
มันกินไม่ได้ลูก
ดูครับ เสร็จน้ำตาให้น้องโพนะครับแม่ๆครับผม สวัสดีครับแม่ก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนครับเสียงครับ ครับ โอ้ร้องเสียงดังครับแม่เมย์จะเอาข้าวเหนียวให้ทานนะครับผมก่อนที่จะเดินทัวร์
มาดูเร็ว
ช่วงบ่ายนะครับผมนี่ดูครับ
มาดูก็ได้
ให้ทานข้าวเหนียวก่อนออกเดินทางเนาะแม่เนาะมีกำลัง <laughs> วันนี้การต้อนรับของแม่เมย์ก็อบอุ่นมากนะครับทั้งควรและน้องโพด้วยนะครับแม่ๆดีใจมากนะครับที่ได้มาบ้านแม่ FC นะครับผม นานๆได้เจอนะครับ โอ้ดูครับทานข้าวเหนียวนะครับผม
น้องอยาก พอเร็วเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถแล้วมา
นี่ครับ
มาเบิ่งใกล้ๆมา
ดีใจมากน้องโพนะครับผม สิ่งที่ชอบที่สุดคือข้าวเหนียวนี่นะครับดูครับ กอดไว้ในมือก็มีนะครับ <laughs> กินกล้วยมีวิตามินให้ทานด้วยนะครับวันนี้แต่ไม่ได้ถ่ายแม่ๆได้ดูครับตอนกินวิตามินเพราะว่า กินไป10 ขวดนะครับผม อิ่มเลย <laughs> กล้วยก็กินเยอะนะครับผมแม่ๆครับผม
มาดูใกล้ๆมา
วันนี้แม่เมย์เป็นเจ้าของช้างเองเลยนะครับตัดต้นกล้วยให้ทานเองด้วยนะครับแม่ๆคนเอกไม่ได้ไปตัดนะครับแม่เมย์ไปตัดมาให้ทานให้น้องทานเองด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่าแม่เมย์อยากตัดให้นะครับแม่
มาจับได้นะ
ตัดให้เราก็ไปแบกมาให้น้องโพได้ทานในวันนี้นะครับกินต้นกล้วย นะครับผม
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ดูครับนี่ร่มดีนะครับ ทีมงานของเรา คนไหนที่จะมาพักได้ก็มานะครับแม่เมย์ต้อนรับเสมอครับผมทีมงานช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผมที่บ้านโนนเมืองนะครับผมแม่ ร่มดี ที่พักอาศัยก็ดีนะครับแม่ก็ต้อนรับดีครับผม
ไปแล้ว
ทั้งข้าวและอาหาร ของน้องช้าง
ไปเลยอาบน้ำไปเลย
และควรด้วยนะครับผม
ไปเลยไป
นี่ ถึงข่าวต้องไปจากแม่แล้วนะครับผม น้ำตาไหลเลย <laughs> ดีใจนะครับผมดีใจ ดู <laughs> แม่ก็เช็ดน้ำตาให้นะครับผม เช็ดน้ำตาโอ้วันนี้แม่ดีมากนะครับผมเช็ดน้ำตาให้น้องโพทั้งวันเลย <laughs> ภาพแห่งความอบอุ่นนะครับแม่ ดูครับ เข้าไปกอดได้แม่โอ้ยให้แม่กอดนะครับผมดูครับโอ้ น่ารักมากครับผมน้องโพกำลังกอด <laughs> เป็นคนแรกเลยครับ <laughs> นี่ไปอาบน้ำแล้วท้ายคลิปนะครับ
ไม่ตามค่ะไปตามไปตาม
ควรเนกกับน้องโพเงินก็ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควรเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ นี่ครับ